ข้อความก่อนนอนจากคนที่คุณคิดถึงติดเบ็ดเขารักคุณไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอด ตราบนิรันดรเขารักคุณมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง รักตราบนิรันดรเพราะเขาหลงติดเบ็ดรักคุณแต่เขาว่าเขา เคยทำบาปกับคุณเขาคิดถึงความผิดที่เขาทำบาปทั้งปวงกับคุณรู้สึกผิดแต่เขารักคุณ สับสน บุพเพสันนิวาสแต่เขาสับสนเขาคิดว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมคุณคิดอย่างไรกับเขาคุณรักเขาไหมรักเหมือนที่เขารักคุณไหมแต่ไม่ว่าอย่างไรบุพเพสันนิวาสคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากมายในที่สุดก็จะได้ครองคู่กันรักกันเป็นคู่กัน ไปตลอดตราบนิรันดรมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่เขาสับสนตอนนี้ไม่